สวัสดีค่ะ พามาแช่ออนเซ็นค่ะ เป็นออนเซ็นในห้องนะคะ เป็นออนเซ็นจริงๆนะ ออนเซ็นในห้องจริงๆนะ ให้ดู นี่ นี่ อันนั้นก็คือเป็นสภาพห้อง เดี๋ยวแพนกลับมา นี่ อันนี้เป็นจุดอาบน้ำ ชำระร่างกายก่อนลงบ่อนะคะ อันนี้ก็เป็นบ่อ เป็นบ่อออนเซ็น แล้วก็เป็นวิว วิวที่เราได้ ถ้านั่งมองจากบ่อนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังจาก อย่างนี้ เอาวิวแบบนี้ดีกว่าเนาะ คือถ้าไม่เอาวิวอันนี้นี่ จะกล้าดูไหมล่ะ พะยูนเกยตื้นอะ <laughs> เอาวิวนี้ไปแล้วก็เดี๋ยว Misae จะเล่าประสบการณ์คุณป้าสูงวัยช็อกตายคาออนเซ็น ประสบการณ์จริงเฉียดตายเมื่อวานนะคะ เริ่มเลย ก็คือเมื่อวานเช้าก็คือกินอาหารเช้า แล้วก็ออกเดินทาง แล้วก็หยิบน้ำมาขวดหนึ่งเป็นขวดเล็กนะคะ เสร็จแล้ว คือทั้งวันก็คืออาหารเช้า สกิปอาหารเที่ยง เพราะว่าเรารู้ว่าเราจะต้องมาจัดหนักมื้อเย็นที่โรงแรมใช่ไหม เราก็สกิปอาหารเที่ยงไป แล้วก็ไปเที่ยวกัน ขึ้นเขาบ้างอะไรบ้าง ก็เดินเที่ยวแถวนั้นนะคะ ได้เวลาเช็คอินตอนบ่าย 3 แล้วก็มาเช็คอิน แล้วก็ทางโรงแรมก็จะมี welcome drink ให้ เราก็เลือกเป็น sparkling red wine ไป เราก็ดื่มไวน์ ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำ ปริมาณน้ำที่เราดื่มไปเมื่อวานก็คือเป็นน้ำครึ่งขวดเล็ก แล้วก็ไวน์แก้วเล็กๆ ไปหนึ่งแก้ว ซึ่งเป็นไวน์ที่แรงนะคะ เพราะว่าแก้วเล็กๆ นั่นน่ะ พอเราดื่มหมดเราก็รู้เลยว่า เฮ้ย อันนี้แรงนะ เพราะว่ามันตึงๆ อะ เสร็จแล้วเราจองออนเซ็นรวม ชื่อว่าเป็นออนเซ็นรวมก็จริง แต่ว่าก็คือเราไม่ต้องไปใช้ร่วมกับคนอื่นนะคะ ก็คือเขาจะให้ห้องพักละ 40 นาที เราก็จองไปตอน 5 โมง เพราะว่า 6 โมงเนี่ยเราจองดินเนอร์นะคะ เราก็กะว่าโอเค ก็ลงออนเซ็นไปตอน 5 โมง แล้วก็กลับมาห้อง แล้วก็ได้ทานอาหารเย็นเลยอะไรประมาณนั้น ก็พอ5โมงปุ๊บแล้วก็ไปแช่ออนเซ็น เราก็ไม่ได้เตรียมอะไร เพราะว่าเราเชื่อมั่นในตัวเองว่าโอเค อุ๊ย แข็งแรงอะไรประมาณนั้นนะคะ พอแช่ไปปุ๊บก็ทำคลิป ไป2คลิป พอจบคลิปที่ลงแช่ออนเซ็นปุ๊บ ก็รู้สึกว่าจะรีบลุกเก็บมือถือ แล้วแบบลุกพรวดทีเดียว เป็นเรื่องเลยครับ มืดครับมืด แต่ว่าไม่เห็นดาวนะ มืดอย่างเดียว โอ้โห แบบรีบจับขอบออนเซ็น รีบจับขอบบ่อตรงนั้นนะคะ เห็นไหมที่เป็นไม้ๆอ่ะ ก็รีบจับขอบบ่อเพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองล้มหรือว่าอะไรมากกว่านี้นะคะ แล้วก็สูดหายใจลึกๆตั้งสติ แล้วก็คือจากที่แช่ทั้งตัวก็นั่งขอบบ่อแล้วก็แช่แค่ขาใช่ไหมคะ แล้วก็นั่งสูดหายใจลึกๆตั้งสติสูดหายใจลึกๆ แต่ว่าสูดหายใจลึกๆยังไงมันก็คือมันไม่ลงแบบเต็มปอดเหมือนเราปกตินะคะ มันก็แบบเหมือนมันลงไปแค่ครึ่งอะ ก็ทำอยู่อย่างนั้นตั้งสติแบบเหงื่อก็แบบปุ๊ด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 ตรงหน้าผากเม็ดเป้งๆเลยนะคะ เสร็จแล้ว เราก็นั่งสักพักใหญ่ๆอ่ะ ก็กะว่าเราน่าจะแบบเคลื่อนไหวร่างกายได้แล้วนะ เราก็เลยไปนั่งตรงที่อาบน้ำอย่างนั้นนะคะ ก็เลยไปนั่งตรงนั้น แล้วก็เปิดน้ำฝักบัวที่เป็นน้ำเย็นราดตัวเองไปนิดนึงอ่ะ คือไม่ได้ราดเยอะนะคะ เพราะว่าราดเยอะมันไม่ดีใช่ไหม เพราะว่าเราเพิ่งขึ้นจากบ่อออนเซ็นแบบร้อนๆอะไรเงี้ย ถ้าราดเย็นปุ๊บอะไรเงี้ย มันจะทำให้เราช็อกไปมากกว่าเดิมหรือเปล่าอะไรนะคะ ก็ไปนั่งพักตรงนั้น พักใหญ่ๆ ใหญ่ๆเลยแหละ เพราะว่าห้องที่เราจองคือเขาให้ 40 นาทีใช่ไหม พอ 40 นาทีปุ๊บสามีก็มาน็อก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  เราก็เฮ้ยฉันยังไม่ไหวอะไรเงี้ย ก็นั่งต่ออีกสักพักหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆแบบ ลุกขึ้นแต่งตัวเช็ดตัวใส่เสื้อผ้าอะไรเงี้ยก็ออกไป ตอนนั้นคือพยายามประเมินตัวเอง ถ้าเผื่อว่าไม่ไหวจริงๆเนี่ย ก็จะโทรเรียกให้สามีเข้ามารับข้างในอะไรเงี้ย ก็นั่งประเมินตัวเองว่า เอ้ย ไหวอะไรเงี้ย แล้วมันก็ค่อยๆดีขึ้นนะ ก็เลย ก็ออกไป ถามว่าเคยเป็นแบบนี้ไหม เคย แต่ว่าครั้งนี้คือหนักที่สุด แล้วก็อยากจะเตือนนะคะ ใครที่แบบชอบออนเซ็นอะไรเงี้ย หรือว่าไม่เคยลงออนเซ็นอะไรเงี้ย ก็อยากจะเตือนว่าก่อนลงออนเซ็นเนี่ย พยายามดื่มน้ำ อย่าให้ร่างกายแบบขาดน้ำ และเราคิดว่าร่างกายเราน้ำไม่เพียงพอส่วนหนึ่งนะคะ เพราะว่าดื่มน้ำน้อย โดยส่วนมากนะคะ ออนเซ็น อย่างออนเซ็นในห้องเนี่ยมันก็คือมีน้ำที่เขาใส่ตู้เย็นมาอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็นออนเซ็นรวมอะไรเงี้ย ที่แบบออนเซ็นใหญ่ๆรวมที่แบบคนเยอะๆเข้าไปใช้ร่วมกันอะไรเงี้ยนะ ส่วนมากเขาจะมีที่กดน้ำตั้งไว้ให้ตรงประตูทางเข้าที่จะก่อนที่จะเข้าไปในบ่อออนเซ็นนะคะ ไม่ใช่ในข้างในเลย แต่ว่าส่วนมากจะเป็นข้างนอกเป็นห้องแต่งตัว แต่ว่าจะเป็นตรงประตูที่เราก่อนที่เราจะเปิดประตูเข้าไปในห้องในบ่อออนเซ็นนะคะ ให้สังเกตตรงนั้น เขาส่วนมากเขาก็จะตั้งไว้ตรงนั้น คือมันเป็นข้อควรปฏิบัติอะว่าควรที่จะดื่มน้ำหนึ่งแก้วก่อนที่จะลงบ่อออนเซ็น เพราะว่าขณะที่เราลงบ่อเนี่ยพอร่างกายมันอุ่นขึ้นใช่ไหม มันก็จะขับเหงื่อออกมาอะไรเงี้ย ซึ่งเราจะไม่รู้ตัวว่าเฮ้ยเหงื่อออกมาเท่าไหร่แล้ว เพราะว่าเราแช่อยู่ในน้ำใช่ไหมคะ เราจะรู้ตัวก็ต่อเมื่อเหงื่อตรงหน้าผากนี่มันปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดออกมาเม็ดเป้ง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 อะไรนั่นน่ะ ซึ่งตอนนั้นก็คือโดยประสบการณ์นะคะ มันก็คือร่างกายแบบร้อนเต็มที่แล้วอะ แบบเฮ้ยได้เวลาลุกแกไม่ไหวแล้วนะอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ 2 คือ Misae ดื่มไวน์ไป1แก้ว อันนี้เป็นข้อที่ควรปฏิบัติไม่ถึงกับเป็นข้อห้ามนะคะ ซึ่งก็คงไม่มีใครมาห้ามตั้งกฎหรอกว่าเฮ้ยแกก่อนลงออนเซ็นนี่แกห้ามดื่มแอลกอฮอล์นะอะไรคงไม่ขนาดนั้น แต่ว่าเป็นข้อที่ควรปฏิบัติเป็นอย่างยิ่ง คือไม่ควรดื่มแอลกอฮอล์ก่อนที่จะลงแช่ออนเซ็น เพราะว่าโดยปกติของแอลกอฮอล์เนี่ยมันก็จะทำให้เลือดเราสูบฉีดดีขึ้นอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วยิ่งไปลงออนเซ็น น้ำออนเซ็นหรือว่าน้ำอุ่น มันจะทำให้หลอดเลือดเราขยายตัว ทำให้เลือดสูบฉีดไหลเวียนดี เป็น double เพราะฉะนั้นก็คือเมื่อวานเจอเลยครับ double terrible trouble เป็นไงล่ะ เจอ โดน อันนี้ก็เป็นประสบการณ์สาวใหญ่ คุณป้าวัย 50 ช็อกตายคาบ่อออนเซ็น พาดข่าวหน้าหนึ่ง ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ เฉียดค่ะ เฉียด เฉียดตายค่ะ เดี๋ยว episode นี้ลากันด้วย บ่อออนเซ็นในห้องวิวสวยๆ แบบนี้นะคะ นี่ให้ดูวิว แต่ไม่ให้ดูคุณป้าใจกล้าหน้าด้าน แอบถ่ายออนเซ็นไม่ให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะแบบ เฮ้ย ฉันไม่ลงแล้ว ฉันกลัวผีป้า <laughs> สวัสดีค่ะ